วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด Karambit Bastinelli Black Bird มาลับคมกับเรานะครับผมขนาดแบบน่ารักน่ารักเลยนะมาดูใบมีดกันฮึบอ่าใบมีดนะครับผมก็ยังดูสวยอยู่นะ ยังไม่ได้ใช้งานหนักนะครับผมแต่บาดแผลตัวนี้เขาระบุมาว่าส่วนปลายมันหักนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะค่อยๆไล่ไป แนวคมเหมือนผ่านการลับคมมานะนะครับผมเนี่ยยังเห็นบาดแผลการลับคมมีรอยบิ่นตรงกลางนิดนึง ส่วนปลายเออเห็นแล้วนะครับผมเนี่ยส่วนปลายมีบิ่นหายไปนิดนึงนะเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งยู่มาทางนี้ครับผมเนี่ยครับอ๋อแล้วก็ยังเห็นบาดแผลการลับคมนะเนี่ยหินมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะนะครับผมก็ความคมนะเนี่ยเอาปลายจิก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 ปัดปัดปัดสกิดสกิดไม่เข้าครับผมกระดาษเหนียวหรือว่าคมมันคมมันบิ่นนะนะครับผมมันหักความคมตรงส่วนโคนยังคมดีอยู่นะ ส่วนกลางใบก็ยังพอใช้ได้ครับ แต่มันจะเหินคมขึ้นนะนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ให้ ครับผมก็หลังจากที่ลับคมแล้วนะนะครับผมเนี่ยฮะก็ตั้ง dynamic นะเนี่ยฮะปรับความคมความแหลมแก้ไขส่วนที่มันบิ่นหายนะปลายกลับมาแหลมหล่อแล้วนะครับผมรุ่นนี้สวยจริงๆอยากได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะส่วนปลายเนี่ยฮะปลายแหลมเปียบแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ยครับแหลมสุดๆเลยนะครับผมเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งสวยงามแหลมเปียบ ปลายแหลมแล้วทดสอบครับผมเนี่ยจิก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 ปัดปัดปัดโอ้โหคราวนี้กระดาษไม่รอดครับเนี่ยขาดไปริ้วๆเนี่ยฮะโอ้โหสวยเลยนะนะครับผมส่วนความคมนะเนี่ยเนี่ยส่วนโคนโอเค ส่วนกลาง ส่วนปลายคมประมาณนี้แหละกำลังดีเพราะมันเป็นมีดต่อสู้นะตัวนี้คมหนานะครับผมก็ถือว่าดีครับสุดยอดผ่าน โลกไม่ได้ยากถ้าเราข้อแม้ไม่เยอะ